นึ่งเดียวหนึ่งทางค่ทพี่แดงขอคุณรอได้มาายได้นะคะ่างจ้าง่ะเอให้ก้อยเสรจแล้วสามารถถายรูปคับน้องได้นะคะ เอาให้ตัวได้ใช่ไหมครับโอเคตดาค่ะน่รัี่อเยรับริการตัดยตเริษัทนี้ตัดยบริกัทนี้ตัดยบทนี้ตัยาตรเัทนี้ตัดยบริัทนี้ดยคบริท้ตัดยริษันี้ตยาบริษัีตดาบสิษัที้าบอที okay. yeah, ่ตบริอัทนี้งัดย่บรัเ้าบรินีับริษทีตนา มีแหวกโอเคค่ะเชิญสวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการนั่ง้าจมบิวตรงมีค้าวันบริการต่ับ